กรอบมหัศจรรย์ฟันกำไรเน้นๆใน Time Frame M สิบห้า เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่ผมมองว่าเป็นเทคนิคที่เรียบง่าย และมีความชัดเจนในจุดเข้ามากๆนะครับและบอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งในเงื่อนไขในการ Take Action ที่มีประสิทธิภาพมากๆ และก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และแน่นอนว่าคุณจะไม่พลาดเทคนิคทำกำไรดีๆ เพื่อพิชิตกำไรในตลาด forex และทองคำสิ่งที่ทำให้เกิดเทคนิคนี้ขึ้นมานะครับ มันมีคำถามที่ว่าเป็นไปได้ไหมว่าจะไม่มีการ sideway หรือพักตัวในการเคลื่อนที่ของกราฟ คำตอบก็คือเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ที่กราฟจะเคลื่อนที่โดยที่ไม่มีการพักตัวหรือ sideway เพราะการเคลื่อนที่ของกราฟเป็นไปตามธรรมชาติของตลาดเสมอ จะมีช่วงที่ราคาแกว่งตัวในกรอบแคบๆ หรือเรียกว่า sideway ก่อนที่จะเลือกทาง และหากเราสามารถหา sideway เจอ เราก็จะเจอโอกาสทำกำไรได้สูงกว่าคนทั่วไป นี่คือจุดเริ่มต้นของทฤษฎีกรอบมหัศจรรย์ ผมตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราใช้ประโยชน์อะไรจากธรรมชาติของตลาดที่เกิดขึ้นซ้ำๆในรูปแบบนี้ได้บ้าง และสุดท้ายผมก็พบคำตอบ และกำลังนำความจริงนี้มาบอกกับทุกๆท่าน นี่คือหลักการของกรอบมหัศจรรย์ เทคนิคที่ช่วยให้คุณเทรดได้อย่างมีระบบ และเพิ่มโอกาสทำกำไรที่มากกว่าคนทั่วไป และย้ำทุกครั้งว่าสิ่งสำคัญคือการต้องรอ สิ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจอย่างแรกนะครับ คือ หนึ่ง ความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติของกราฟ กราฟมีการเคลื่อนที่เป็นรอบๆนะครับ แล้วก็ต้องมีช่วงเวลาที่แกว่งตัวในกรอบแคบก่อนที่จะเลือกทิศทาง ซึ่งกระบวนการเหล่านี้มักจะเกิดในกรอบราคาที่เหมาะสม ซึ่งผมก็ได้เตรียมมาให้ทุกคนแล้วนะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมกัน อย่างที่สองก็คือหลักการของกรอบมหัศจรรย์ คุณต้องรอการยืนยันของ swing low และ swing high จุดสังเกตของ swing high คือจุดที่เขาขึ้นมาแล้วลงไปทันที นั่นคือโซนที่มีโอกาสที่เขาจะทำซ้ำนั่นเอง จุดสังเกตของ swing low คือจุดที่เขาลงมาแล้วดีดกลับขึ้นไป และเมื่อเขาลงมาอีกครั้งก็มีโอกาสที่เขาจะดีดกลับ และกลายเป็นกรอบราคาที่สมบูรณ์นั่นเอง อย่างที่สามนะครับ วิธีใช้กรอบมหัศจรรย์ก็คือระบุกรอบ sideway ให้ชัดเจน คุณต้องรู้อย่างแน่ชัดว่านี่คือกรอบ sideway อย่างแท้จริง ข้อที่สี่ ทำไมกรอบมหัศจรรย์ถึงช่วยให้คุณทำกำไรได้ อย่างแรกก็คือลดการเข้าเทรดแบบผิดจังหวะ อันนี้สำคัญมากๆ แค่คุณเทรดผิดจังหวะแค่ครั้งเดียว มันจะกลายเป็นว่าคุณผิดจังหวะไปทั้งหมด และทำให้คุณเทรดด้วยความสับสน และงงว่ากราฟอยู่ในสภาวะแบบไหนกันแน่ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ หรือมือเก่าที่ไม่มีความชัดเจนในระบบเทรด สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ เลือกเอาสักอย่างหนึ่ง คุณจะเก่งในเทรนด์ก็เก่งในเทรนด์เลย คุณจะเก่งใน sideway ก็เก่งใน sideway เลยนะครับ แล้วก็ต้องหาจุดยอมแพ้ให้ได้นะครับ คุณจะเก่งทั้งสองอย่างพร้อมกันเลยไม่ได้ มันเป็นการจับปลาสองมือนะครับ เลือกจับแบบเน้นๆให้ได้ก่อน คุณจะได้เห็นพฤติกรรมทำซ้ำของตลาด และใช้มันให้เกิดประโยชน์แบบสูงสุด เพื่อเพิ่มโอกาสทำกำไรจากการเคลื่อนที่ของราคาในรูปแบบที่ซ้ำไปซ้ำมา คำเตือนคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาชี้นำในเรื่องของการตัดสินใจในการลงทุนหรือการเก็งกำไรในตลาด forex และทองคำสินค้าโภคภัณฑ์หรือ ซี เอฟ ดี การเทรดสกุลเงินดิจิตอลดัชนีหรือหุ้นต่างๆผลตอบแทนในอดีตไม่ได้การันตีผลตอบแทนในอนาคตผู้ชมควรศึกษาและทำความเข้าใจต่อความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจในการลงทุนด้วยตัวเองทั้งนี้ผู้จัดทำไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบใดๆต่อความเสียหายหรือกำไรที่ได้มาจากการนำข้อมูลในคลิปนี้ไปใช้ด้วยความหวังดีจากช่อง Kc Forex Trading กลับมาดูที่กราฟของเรานะครับ เราจะเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นกรอบ sideway ที่จุดนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ตีกรอบนะครับแบบนี้แล้ว take action buy หรือ sell โดยที่ไม่มีเงื่อนไขที่ชัดเจนนะครับ และที่สำคัญระบบนี้เราจะไม่ได้เทรดในจังหวะที่เป็นเทรนด์นะครับ สิ่งสำคัญที่ควรรู้ก็คือ ถ้าสภาวะของตลาดเป็นเทรนด์ต้องไม่ใช้เงื่อนไขหรือระบบเทรดนี้นะครับ ถ้าเขาเป็น sideway อยู่แบบนี้นะครับ แล้วเบรกออกจากกรอบ sideway เราต้องปล่อย ไม่ใช่ว่ากราฟขึ้นมาเป็นแท่งยาวๆแบบนี้ แล้วไป sell สวนเพราะคิดว่ากราฟขึ้นมาไกลแล้ว กราฟต้องลง หรือ sell ตามระยะไปเรื่อยๆ แบบนี้ไม่ใช่นะครับ เราจะมีเงื่อนไขที่ชัดเจนมากกว่านั้น หรือดันราคาออกมาแล้ว buy ก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่ามีเงื่อนไขในการเทรดในรูปแบบ breakout แต่ในวันนี้เราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่ากรอบมหัศจรรย์ เป็นเทคนิคในการเทรดในกราฟที่เป็น sideway นั่นเองนะครับ โดยคอนเซปต์นะครับดูจากกราฟตัวอย่างนะปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นว่าเขามีการทำ swing high นะครับ swing high เนี่ยจะเห็นว่าด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยไม่มีเนื้อเทียนเข้ามาเกี่ยวข้อง การที่จะเป็น swing high ที่ดีคือขึ้นมาแล้วร่วงลงไปนะครับ เขาต้องทำชุดนี้ให้เราเห็นก่อนนะครับ เห็นชุดนี้ก่อน เมื่อร่วงลงไปแล้วเราถึงจะได้ swing high นี้มานะครับ ตีที่แท่งแดงและเขียวนะครับ ลากออกมาเป็นโซนนะครับ แบบนี้ เราจะได้โซนในการ take action เมื่อกราฟดันราคาขึ้นมานะครับ ใกล้กรอบของเรานะครับ ปิดลงมาเป็นแท่งแดง จุดนี้จะเป็นเงื่อนไขในการ take action sell ระยะกำไรเก็บ ที พี หนึ่ง เท่าเช่นเดิมนะครับ เมื่อเขาลงมาได้แล้วกรอบราคาเราต้องตีเพิ่มนะครับ อัปเดตเป็นกรอบปัจจุบัน ก่อนที่จะมีการอัปเดตกรอบฝั่ง sell นะครับ ก็จะมี swing low ที่เขาทำไว้ที่จุดนี้นะครับ เราก็ตีกรอบที่แท่งแดงและเขียวไว้ ตีที่แท่งไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องแดงหรือเขียวนะครับ แต่ว่า swing low เนี่ยต้องใช้ swing low ที่ต่ำที่สุดเท่านั้นเองนะครับ เมื่อได้กรอบแบบนี้นะครับ เขาดันราคาขึ้นไปเขากลับมานะครับ ปิดขึ้นมาเป็นแท่งเขียว จุดนี้เนี่ยเราสามารถใช้เป็นเงื่อนไขในการ take action buy กรณีที่ เอส แอล ใกล้ขอบด้านล่างให้ เอส แอล ที่กรอบด้านล่างนะครับ แล้วก็เก็บกำไร ที พี หนึ่ง เท่านะครับ เมื่อเก็บกำไร ที พี หนึ่ง เท่าเสร็จนะครับ ก็จะเห็นว่ากราฟดันราคาขึ้นมาทะลุขึ้นมาอยู่เหนือกรอบนี้นะครับ ชนกรอบใหญ่ของเราที่เป็นกรอบด้านบนนะครับ ปิดลงมาเป็นแท่งแดงอีกครั้งนะครับ กรอบนี้ถูกทำลายลบทิ้งออกไป ปิดลงมาเป็นแท่งแดงเราก็ sell นะครับ high ของแท่งอยู่ใกล้กับบริเวณกรอบล่างก็วาง เอส แอล ที่กรอบล่าง เก็บระยะกำไร ที พี หนึ่ง เท่าก็สามารถทำกำไรได้นะครับ เป็นเทคนิคในการเทรด sideway ที่ทำกำไรได้บ่อยมากๆนะครับ ใครที่นำไปเทรดแล้วได้กำไร และอยากกลับมาสนับสนุนช่อง Kc Forex Trading ที่นำสิ่งนี้มาแบ่งปันก็ทำได้ด้วยการสมัครใช้งานโบรกเกอร์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่สมัครใช้งานแล้วนะครับ ก็ทักไปที่เพจได้นะครับ พูดคุยกันว่ามีแนวทางการเทรดแบบไหน เพื่อให้การเทรดของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีกนะครับ มาดูที่กราฟกันต่อนะครับ อ่าจะมีจุดนี้นะครับที่โดน เอส แอล นะครับ แท่งนี้เนี่ยขึ้นมาเคลียร์ การขึ้นมาเคลียร์แบบนี้แล้วกลับลงมาปิดเป็นแท่งแดง เราสามารถเข้าเทรดใหม่ได้นะครับ เมื่อเขาปิดแท่งก็ sell นะครับ แล้วก็วาง เอส แอล ที่กรอบล่างเก็บ ที พี หนึ่ง เท่า หลังจากนั้นเราจะมีกรอบบริเวณนี้ที่เขาอัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็เลื่อนมาที่กรอบนี้นะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ ปุ๊บ นะครับ เขาทะลุลงมาได้นะครับ ทะลุกรอบลงมาเลย ไม่มีการปิดแท่งเขียวในกรอบเลยนะครับ จนมีการดันราคาขึ้นมาปิดแท่งเขียวที่บริเวณโซนนี้ เราก็ buy เอส แอล ที่ low ด้านล่าง เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อเก็บ ที พี หนึ่ง เท่าเสร็จ เราจะเห็นว่าเขาดันราคาขึ้นมานะครับ ชนกรอบล่างของเราปิดเป็นแท่งแดงนะครับ จุดนี้เป็นจุด take action sell เอส แอล ที่กรอบล่างนะครับ โดนเคลียร์ เอส แอล เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อเคลียร์ เอส แอล เสร็จนะครับ จะเห็นว่าเขาดันราคาขึ้นไป อยู่ที่กรอบบนของเรา มีการปิดลงมาเป็นแท่งแดงนะครับ แล้วควรจะรอให้มีการปิดแท่งแดงอีกครั้งเข้ามาในกรอบ แบบจุดนี้ที่แท่งเขียวปิดเข้ามาในกรอบนะครับ จุดนี้ปิดเข้ามาในกรอบอีกครั้งนะครับ เราก็ sell นะครับ เมื่อปิดแท่งแล้วก็ เอส แอล ที่กรอบบนนะครับ เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าสั้นๆได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ การเทรดแบบนี้นะครับ เราจะได้จุดเข้าที่แม่นยำมากๆนะครับ แต่เราจะต้องยอมในเรื่องของระยะ เราจะไม่ได้ในเรื่องของระยะในการ run trend ไกลๆเนี่ยจะไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่ากรอบของ sideway เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเราอยาก run trend ไกลเราต้องเทรดตามเทรนชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ run trend ก็เทรดตามเทรนนั่นเองนะครับ เล่นสั้นก็แนะนำให้เทรดในกราฟที่เป็น sideway นะครับ หลังจากนั้นเราก็อัปเดต swing high ใหม่ไปเรื่อยๆแบบนี้ อ่า เราตีกรอบนี้นะครับ เห็นว่าเขาดันราคาขึ้นมานะครับ ที่จุดนี้มีการสัมผัสแล้วปิดลงมาเป็นแท่งแดง จุดนี้เป็นจุด take action sell ที่หนึ่งนะครับ กราฟเนี่ยขึ้นมาเกือบถึง เอส แอล ของเรานะครับ ถ้าใคร spread กว้างก็โดนเคลียร์ เอส แอล ไปนะครับ แต่ถ้าโดน เอส แอล เสร็จเขาลงมาปิดเป็นแท่งแดงเรา sell ใหม่นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอส แอล ไว้ที่กรอบล่างนะครับ ก็เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้ มีการอัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็ขยับกรอบเดิมนะครับ มาอัปเดต อ่า แบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าเขาลงมานะครับ retest ปิดเป็นเขียวนะครับ จุดนี้ก็ buy นะครับ ที พี หนึ่ง เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีจุดนี้นะครับ ให้เปิด buy เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ลงมาอีกนะครับ ปิดเขียวเปิด buy นะครับ ปึ้งเข้าไป กราฟไม่ขึ้นนะครับ ลงมาเคลียร์ เอส แอล ได้นะครับ หลังจากนั้นก็มีการปิดเขียวอีกครั้งนะครับ เราก็เปิด buy นะครับ ที่จุดนี้ เอส แอล ที่ low ล่างนะครับ อ่า ก็เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ ลงมาอีกครั้งจะเห็นว่าไม่มีการปิดเขียวนะครับ เขาทำ high ใหม่ เราก็อัปเดตไปนะครับ แบบนี้ ปึ๊บนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่ะ ไม่เป๊ะนะครับ ตรงนี้หลุดลงมานะครับ เราจะเห็นว่าเขามี low เดิมนะครับ ที่จุดนี้ตีได้ที่บริเวณโซนนี้นะครับ ลงมาเด้งเขียวนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดเข้า buy ได้เช่นเดียวกันนะครับ เอส แอล ที่กรอบฟ้าก็โดน clear เอส แอล เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไหลลงมาอีกนะครับ มีการปิดเขียวที่จุดนี้ เราเปิด buy นะครับ เอส แอล ที่ swing low นะครับ เก็บ ที พี หนึ่ง เท่านะครับ จะใช้จุดนี้ confirm ก็ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิด buy นะครับ แล้วก็ เอส แอล ที่กรอบล่างนะครับ ก็เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ดันราคาขึ้นไปนะครับ มีการดันราคาขึ้นไปแล้วก็ชนกรอบของเรานะครับ แล้วก็ร่วงลงมานะครับ ปิดลงมาเป็นแท่งแดงแบบนี้นะครับ แท่งหางใหญ่ๆแบบนี้อาจจะเป็นกราฟในช่วงข่าวนะครับ ที่มีการสวิงขึ้นลงรุนแรงนะครับ เราก็หลีกเลี่ยงกราฟรูปแบบนี้นะครับ กราฟที่มีการทิ้งหางยาวๆแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเขาดันราคาขึ้นมานะครับ ปิดลงมาเป็นแท่งแดงที่จุดนี้ ก็ sell นะครับ แล้วก็เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยที่จุดนี้นะครับ หลังจากนั้นดันราคาขึ้นมาอีกนะครับ ปิดแดงอีกครั้งนะครับ เราก็ sell เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ อัปเดตกรอบใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ในกรอบ sideway นะครับจุดนี้นะครับ ลงมาปิดเขียวนะครับ เด้งกลับก็ buy นั่นเองนะครับเดี๋ยวลบอันนี้ก่อนนะครับ ก็เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อัปเดตกรอบมาใหม่นะครับ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ากราฟจะออกจาก sideway นะครับ ถึงจุดที่เขาทำลายกรอบที่เราอัปเดตมา แล้วไม่สามารถลงมาใต้กรอบในกรณีฝั่ง sell หรือขึ้นมาเหนือกรอบในกรณีฝั่ง buy แล้วเขาหลุดออกจากกรอบได้ เราก็ต้องหยุดในการเทรดนะครับ แต่เราจะได้กำไรค่อนข้างเยอะในช่วงที่เป็นตลาด sideway จังหวะที่เป็นเทรนด์ก็ต้องยอมที่จะหลีกเลี่ยงนะครับสำหรับทฤษฎีในการเทรดรูปแบบนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่อ่านกราฟไม่ขาดปราศจากกำไร ไม่รู้จะเข้าจุดไหน มาร่วมพิชิตกำไรในทองคำและ Take Action ในจุดที่มีโอกาสสร้างกำไร เลิกเทรดมั่วรัวออเดอร์ในจุดที่ไม่ใช่ คุณสามารถสร้างกำไรตามแผนเทรดที่ผมอัปเดตให้ในทุกวัน สร้างกำไรด้วยมือคุณเอง ไม่ต้องรอสัญญาณแล้วเราจะได้จุดเข้าเทรดจุดเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นไม้ run หรือไม้ scalping มาร่วมเดินบนเส้นทางเดียวกัน เพียงคลิกไปที่ลิงก์หน้าช่อง Kc Forex Trading สมัครสมาชิก Gold เพื่อรับแผนเทรด และพิเศษเฉพาะตอนนี้ยังมีระบบเทรดพิเศษที่ผมใช้อยู่ให้กับสมาชิกด้วย ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการเอาออกหรือเปลี่ยนแปลงระบบเทรดไปสำหรับผู้สนับสนุนก็จะมีในส่วนของคลิปพิเศษที่ไม่ได้ลงในช่อง รวมถึงคุณจะได้สิทธิพิเศษในการดูคลิปก่อนใครในช่องของเรา และอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกัน เพื่อสร้างกำไรไปพร้อมกันนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ